ครับขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับช่องเบลล์ลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสมครับมาพบกันเช่นเคยครับพี่ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ เอฟ ซี ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหาผมได้ครับแล้วก็ มีบริการเก็บปลายทางครับพี่ ครับเดี๋ยวรายการแรกครับ มารับชมกันเลยเนาะพี่เนาะ เป็น อ่า พญาชาละวันนะครับนี่คือ พญาชาละวันนะเป็นพระรุ่นใหม่ๆน่าจะเป็นหลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษ์ตะวันนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยพญาชาละวันครับ เป็นเนื้อทองครับทองผสมครับ ดูนะครับ ทองเหลืองนะครับแล้วก็มีการชุบทองครับ ดูนะครับน่ารักดีครับรายการนี้สองร้อยบาทครับ น่าจะเป็นวัดพฤกษ์ตะวันนะครับถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับพี่ ส่วนใหญ่สไตล์นี้จะเป็น หลวงพ่อพิมพ์นะครับ ครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ สองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับดูนะครับ รายการที่สองมาเป็นพระเปิมลำพูนสายเหนือครับดูนะครับ เปิมนี่ใหญ่นะครับคงจะเล็กกว่านะครับ นี่คือพระเปิมลำพูนครับพี่ดูซอกคอนะครับ ซอกแขนซอกคอการวางมือครับ ตรงนี้เส้นนี้สำคัญนะครับดูนะครับ ดูครับ รายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ เป็นพระลำพูนนะครับสกุลลำพูนครับ คือพระเปิมนะครับ น่ารักครับสภาพใช้แต่ว่าแม่ยังสวยอยู่ครับ ดูนะครับน่ารักมากๆครับเป็นรายการที่ อ่าสองครับต่อไปเป็นรายการที่สามครับพี่ รายการที่สามยังอยู่ที่พระลำพูนครับ นี่เป็นพระคงลำพูนเปิมใหญ่คงเล็กนะครับดูนะครับ สภาพกุเดิมๆไม่ได้ปัดล้างใดๆทั้งสิ้นครับ เรียกว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานพี่ดูนะครับ น่ารักครับ ผมให้รับชมทั่วองค์ครับพี่ดูนะครับ อ่ารายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ ดูนะครับใครชอบปิดเลยนะครับเป็นรายการที่สามครับต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับพี่ สี่เป็นสมเด็จนะครับ อยู่ในกรอบเดิมๆครับเป็นกรอบ แบบโบราณโบราณครับดูครับการเลี่ยม สมัยโบราณเขาเรียกว่า อ่ากรอบหล่อ กรอบหล่อด้วยพลาสติกนะครับสมัยก่อนเขาเรียกว่ากรอบหล่อนะแบบนี้ครับก็ มีการหล่อเหมือนพระนะครับ แล้วก็มีการลงทองแท้ด้วยครับอันนี้สมเด็จนะครับ วัดระฆังผมดูในส่วนตัวเป็นบางขุนพรหมนะครับแต่ว่า ก็ สมเด็จเนี่ยต้องเรียกว่าวัดระฆังนะพี่น้องแต่ว่าออกวัดไหนครับ ออกวัดเกชโยหรือว่าบางขุนพรหมหรือว่า วัดระฆังครับ รายการนี้ก็สี่ร้อยบาทพี่พร้อมกรอบเดิมๆครับใครชอบปิดเลยนะครับ เป็นรายการที่สี่ครับต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับพี่ รายการที่ห้ามาเป็นอ่า ผมพยายามจะ ให้พระเนี่ยเข้า กับราคานะครับลำดับที่กับราคานะครับพี่เพราะว่า แม่วันนี้ผมไม่มีผู้ช่วยนะครับ ดูนะครับ นี่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดตะพานสูงครับพี่ ครับ เป็นของเก่าครับ ต่อไปนี้ผมน่าจะไลฟ์คนเดียวแล้วนะพี่เพราะว่าแม่ลูกน้องผมนี่ออกทะเลหมดนะครับก็ ชอบหาปูหาปลาครับก็ต้องปล่อยครับ ลูกน้องผมนะครับต้องปล่อยครับเพราะว่า แม่ คนเราเนี่ยเลี้ยงได้แต่ตัวจริงๆครับหัวใจเลี้ยงไม่ได้ครับพี่แม่ต้องปล่อยเขาเลยครับรายการนี้ เป็น อ่ารายการที่ห้าเนาะห้าร้อยบาทครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับนี่คือเหรียญหล่อเก่าๆหล่อโบราณพี่ดูห่วงครับ น่ารักมากครับดูครับ สองสี่เจ็ดกว่าครับพี่สองสี่เจ็ดห้าครับลึกมากครับ นี่คือพระแท้ดูง่ายครับพี่ เหรียญพระพุทธหล่อนะครับนี่คือ ศิลปะแบบโบราณโบราณครับสมัยก่อนครับ ครับเมื่อสักครู่นี้แบตหมดนะครับก็ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะพี่เนาะฟังขิมกันแบบเพลินๆนะครับ มีเสียงนกด้วยนะครับ พี่ดูเหรียญนี้ให้ดีครับนี่คือเหรียญหล่อพระพุทธนะครับ อายุครบ แหมหลวงพ่ออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่เหรียญนี้ลึกแน่นอนครับแล้วก็ เล่นแน่นอนครับพี่ลึกแน่นอนครับ เก่าครับหกร้อยบาทครับพี่ อ่า ต่อไปเป็น รายการที่เจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดเป็นแม่ย่าสุโขทัยพี่ดูนะครับ นานๆมาเลี่ยมโบราณเก่าๆครับนี่คือกุสุโขทัยนะเป็นแม่ย่าครับ เนื้อนี่มาประเภทเดียวกับ อ่า พระอ่าเชตุพนหน้าโหนกใกล้เคียงกันครับแต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อดินนะครับ ดูนะครับน่ารักดีครับพี่ ครับเป็น รายการที่เจ็ดนะอ่ะ รายการที่เจ็ดผมอ่า อ่ะห้าร้อยแล้วกัน นะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทเป็นพระกุนะครับ ห้าร้อยบาท อ่าพอถึงหกปุ๊บผมจะตัดมาห้านะครับ อ่าต่อไปเป็น สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ครับพี่ดูนะครับ มีนะครับสมเด็จไกเซอร์มีจริงนะพี่ ดูครับเก่าๆแบบนี้แล้วมวลสารจัดจ้านครับ ดูครับเนื้อนี่แก่งมากๆครับเนื้ออย่างกับปูนเลยครับอย่างกับหินนะครับ แต่มี อ่าเขาเรียกว่า มวลสารต่างๆครบถ้วนครับนี่คือสมเด็จไกเซอร์ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกุวัดไหนนะครับอาจจะเป็นขุนอินประมูลหรือเปล่า หรือว่าเป็น ฝากกุหรือเปล่านะครับมีนะครับไม่ใช่ไม่มีครับ ในยุครห้านะมีการจัดสร้างครับ รายการนี้ก็ห้าร้อยบาทครับพี่ผมจะจะสต็อปอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับอาจจะลดหลั่นลงมามากกว่านั้นด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีของฝากครับพี่ อ่าต่อไปเป็นนางพญาพี่ดูครับ เก่าๆแบบนี้น่ารักแบบนี้ครับ เนื้อจัดเลยครับพี่ดูนะครับ ดูนะน่ารักมากๆครับรายการนี้ก็ เอา สามร้อยบาทเนาะพี่เนาะใครชอบปิดเลยนะครับ ผมจะพยายามแบบดูพระแบบราคาแบบ ซอฟต์ๆแล้วเพราะว่าแหมบางทีราคาโหดๆไปเนี่ย มันช่วงนี้เป็นช่วงสงครามครับแต่ว่ารู้สึกว่าไทยเนี่ยจะได้อ่า ยึดเนินอะไรครับสามห้าศูนย์หรือเปล่านะครับเนินที่แบบว่าสูงที่สุดของ อ่าของภูเขานะครับก็เหมือนยึดได้แล้วนะครับตอนนี้ผมเห็นประกาศข่าวครับ ยินดีด้วยกับทหารไทยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงศึกสงครามครับพี่ก็ประเทศเราเนี่ยมีผลกระทบน้อยมากนะครับแต่ อย่างกับประเทศเขมรเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ หนักเหลือเกินครับ บ้านเราเนี่ยผลกระทบน้อยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีแต่คนแบบอ่า คือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณค่านะครับคุณค่าทางอย่างบ้านเราเนี่ย คน ทำงานเยอะเนาะแล้วก็คนมีฐานะเยอะครับบ้านเราครับไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยเป็นคนเป็นคนรวยนะครับไม่ไม่ ส่วนส่วนใหญ่นะเป็นคนรวยเลยครับพี่ อย่างเขมรเนี่ยเขาแหมสมัยก่อนก็มาหากินอยู่บ้านเราครับ มา นั่ง ขอเงินคนไทยครับขอ ทุกอย่างนะครับแต่ว่าแหม มาทำร้ายอย่างนี้นะครับไม่ดีครับ เวรกรรมมีจริงครับกลับไปเนี่ยหลายฉากเลยนะครับ เหรียญนี้สามร้อยบาทครับพี่ ผมจะค้างที่สามร้อยนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ดูนะครับ นานๆเจอเจอไม่ค่อยมีครับเหรียญแบบนี้ครับเนื้อจัดมากครับ อ่ะสามร้อยบาทครับพี่ดูนะครับ เก่าๆสภาพใช้ครับต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินอีกนะครับพี่ดูนะครับอันนี้เป็นรุ่นช้าง หลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นะครับเป็นพิมพ์แจกแม่ครัวองค์เล็กๆน่ารักสองร้อยบาทครับ นะครับ จริงๆแล้วไทยเราเนี่ยอ่อยให้เขาเยอะเลยนะเพราะว่าเราเป็นห่วงประชาชนเขาด้วยนะครับ จะรบจะอะไรแต่ละครั้งเนี่ย คือเป็นห่วงนะเป็นห่วงประชาชนเป็นห่วง อ่า บ้านเรือนของประชาชนของฝั่งเขมรนะครับ ทำอะไรไม่ได้เต็มที่ครับจริงๆเราจะไม่สูญสูญเสียใครสักคนเลยนะจริงๆนะตามหลักความเป็นจริงนะครับแต่ด้วยความที่ว่า เราห่วงคนบ้านเขาด้วยเนาะพี่เนาะ สามร้อยบาทครับเป็นศิวลีครับอยู่ในกรอบเดิมๆต่อไปเป็น เขมรเนี่ยรู้สึกว่าจะตายเยอะนะครับแต่เขาไม่เคยเก็บศพนะคนเขมรนะครับ นี่เรื่องจริงเลยครับของไทยเรากลับมาทุกคนครับถ้ากลับมาไม่มาไม่ไม่ทุกคนนะพี่ผมบอกเลยว่าญาติพี่น้องก็ต้องประท้วงนะครับ แต่อันนี้กลับมาครบทุกคนมีการเช็คยอดเช็คอะไรครับพี่ อ่ะรายการนี้เอา สี่ร้อยบาทแล้วกันเนาะพี่เนาะหลวงพ่อเดิมครับเหรียญสภาพใช้ครับ ดูห่วงบางเลยนะครับ ต่อไปครับเป็น เหรียญพระพุทธเจ้าครับน่ารักดีครับ นี่นะครับ อ่ะสามร้อยบาทน่ารักดีมีจานด้วยนะเหรียญพระพุทธเจ้า ต่อไปเป็นเหรียญ รัชกาลที่เก้ากับ พระพันปีหลวงครับนี่ครับ ดูนะครับ งานสมโภชช้างนะครับดูครับ ปีสองหนึ่งโอ้โห เหรียญนี้น่ารักมากครับพี่ดูนะครับ รายการนี้ก็ สามร้อยบาทแล้วกันพี่ เป็นพระใหม่ๆต่อไปเป็นหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรครับ นะครับดูนะครับ มือปุกมือแปรแล้วพี่สภาพเดิมผิวเดิม สามร้อยบาทเท่ากันนะครับนี่คือหลวงพ่อเพชรแท้ดูง่ายครับพี่เป็นรุ่นกาญจนานะครับปีสามเก้าครับ ออกวัดท่าหลวงเมืองพิจิตรครับ สามร้อยบาทครับ สิบเจ็ดเป็นรายการที่เจ็ดต่อไปสิบแปดครับพี่สิบแปดเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ดูครับหลวงพ่อเงินนี่ขาดไม่ได้ครับพี่เล็กน้อยต้องมีมาครับผมนี่มาตลอดนะครับ ขาดไปนี่ไม่ได้เลยนะครับ เนื้อมันมากมาเป็น หนังกระเบนเลยหนังช้างเลยพี่ดูครับเนื้อเก่าๆครับ นี่คือ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา วัดบางคลานครับดูครับใครชอบพระเก่าๆรายการนี้เป็นทางเลือกครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเงินผมอยู่ราคานี้นะครับ ช่องผมนะครับ ใครชอบพระเก่าๆปิดเลยนะครับพี่ เป็นรายการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าครับพี่ สิบเก้าเป็นสมเด็จครับอ่านี่เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ใครชอบความเก่าความน่ารักรายการนี้เป็นตัวเลือกครับพี่ อ่ะ สี่ร้อยบาทแล้วกัน นะครับ มวลสารเพียบครับ หลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์มือรองครับพี่ มือรองจะไม่มีขอเบ็ดนะครับนี่คือพิมพ์ บี ครับน่ารักครับ ใครชอบรายการนี้ห้าร้อยบาทครับพี่ ปิดได้เลยนะครับดูมีช่อด้วยครับช่อชนวนครับ พิมพ์นิยมแบบนี้นะครับต้องมีช่อนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาเนี่ยจะเป็นเหมือนก้นมะระครับพี่ ห้าร้อยบาทครับต่อไปเป็น พระครูอุดมนะครับ คุณากร เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สองครับแต่สภาพไม่สวยนะครับเหรียญนี้ก็ ค่อนข้างสึกแต่พระแท้ดูง่ายครับพี่ ปีหนึ่งห้าครับ บ้านหมี่ลพบุรีครับ วัดมะขามเท่าครับพี่ รายการนี้สึกๆแบบนี้สองร้อยบาทแล้วกันครับ ครับต่อไปเป็น ดูนะครับนี่คือเดิมๆครับ หลวงพ่อ สตือแดงนะครับ วัดบางพระดูนะครับ วัดเดียวกับหลวงพ่อเปิ่นหรือเปล่าดูนะครับ วัดบางพระนะครับ รายการนี้ก็ สองร้อยบาทครับพี่ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดสวยๆครับน่ารักครับ มาเป็นผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ เหรียญผ่าปากเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่เป็นประเด็นมากๆเลยนะครับดูครับ ดูตัวตัดนะพี่ สำคัญที่ตัวตัดจริงๆนะครับแม่ เหรียญนี้ถ้าตัดสวยๆนี่ ตัดเหมือนกันเนี่ยได้ความครับพี่ ดูหูห่วงนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองคำทำไงครับเนี่ยนี่เป็นทองแดงนะพี่น่ารักดีครับคมดีครับน่ารัก ใครชอบปิดเลยนะพี่ก็รายการนี้ปีศูนย์แปดครับ ห้าร้อยบาทครับหลวงปู่ทวดนะครับน่ารักดีครับ ก็ พี่สมพลนะครับปิดอ่าหลวงปู่ทวดเมื่อวานนี้เนาะก็ หกพัน บาทครับ พี่สมพลได้ไปนะครับ มี เอฟ ซี ไม่ทันหลายท่านนะครับ รายการนี้เป็นซุ้มกอน่ารักน่ารักครับพี่ก็ คลาสสิกเดิมมีคราบกุเดิมๆลึกๆเลยนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็น พระพิมพ์ท่ามะปางครับดูครับคราบกุยังอยู่เดิมอยู่ดีเลยนะพี่ ใครเปิดมาพบเจอครับชอบพิมพ์ท่ามะปางเป็นนางพญาเหมือนกันนะครับก็ เก่าๆห้านิ้วมีครบครับดูวางมือวางไม้นี่ยังกับ ชินราชนะครับคล้ายๆเลยนะครับแต่เป็นพิมพ์เขาเรียกว่า พิมพ์ท่ามะปางเนาะพี่เนาะ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ ต่อไปก็เป็นพระเสน่ห์จันทร์ พี่ดูเสน่ห์จันทร์ของสุโขทัยครับเนื้อจัดๆแบบนี้นะ พระแท้อย่างเดียวครับพี่ดูนะครับ แบบนี้ใช้ได้ครับเสน่ห์จันทร์เป็นนางนะครับ สามร้อยบาทเท่ากันครับพี่ กรอบเดิมๆเลยนะครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์นะครับ จังหวัด สุโขทัยของเก่า ต่อไปเป็น หลวงพ่อปานครับดูนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อปานอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับ สร้างจัดสร้างเนาะพี่เนาะ เหมือนที่ระลึกระลึกถึงอาจารย์นะครับ รายการนี้สองร้อยบาทครับพี่ ต่อไปครับเป็นจิ้งจก เมื่อสักครู่นี้มีจระเข้นะวัดเดียวสำนักเดียวกันครับน่าจะเป็นวัดพฤกษ์ตะวันนะครับพี่ มี code number ด้วยครับวอพอ หลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษ์ตะวันหรือเปล่านี่คือจิ้งจกนะพี่ จิ้งจกหรือตุ๊กแกดูให้ดีนะครับน่ารักดีครับสองร้อยบาทครับพี่ตัวเล็กๆน่ารักครับ ต่อไปเป็นรายการปิดท้ายอ่ะก่อนจะปิดท้ายมีหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ใช่หรือเปล่านะพี่ดูนะครับนี่คือลูกแก้วมีจานครับ ดูนะครับรายการนี้ก็สองร้อยบาทครับพี่ลูกแก้วน่ารักดีครับ ต่อไปเป็นเหรียญชินราชครับ เนื้อนี่มาเก่าจัด จ้านมากครับดูนะครับ น่ารักเหลือเกินนะพี่ดูครับ รายการนี้ก็ ห้าร้อยบาทเป็นรายการปิดท้ายนะครับของวันนี้ครับพี่ ครับผมฝากช่องทางการติดต่อด้านนี้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงครับพี่ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับหมดเวลาแล้วนะครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ